สินใจการปรึกษาหารือกันกับครูประภาวดี โดยการคัดเลือกนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถทางด้านศิลปะดนตรีและก็นาฏศิลป์นะครับจำนวนเด็กเมืองเชลียงจริงๆ ก็มีประมาณ 4 คนนะครับ แล้วก็ลูกหลานของครูอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนที่ไปก็ไม่ให้เสียโอกาส ก็ต้องไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ได้ประมาณ 7 คนนะครับ นักเรียนทั้งหมด ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆ ได้แนะนำตัวเองนะครับ ว่ามีใครบ้าง
ทีละคนไปเลย บ้านอยู่เดียวกันนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรสริน ชูสังวาลย์ค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 โรงเรียนเมืองเชลียงค่ะ หนูอยู่บ้านสุแม่นค่ะ ที่ตำบลแม่สินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปากบ้านเฮานะ เฮาซื่อ
เฮาซื่อนางสาวอังสิถา เอฟศรีค่ะ เฮียนอยู่ชั้น ม.4/1 อยู่บ้านแม่ฮะ หลานยายของค่ะ
น้องซื่อเกตกัญญา แก้วเกต เฮียนอยู่ชั้น ม.4/1 โรงเรียนเมืองเชลียง บ้านอยู่บ้านหาดสูง หลานพ่อใหญ่เสิร์ชค่ะ
ขอหื้อน้องกุ๊กกิ๊กลมต่อไปเลยว่า ไอ้เจ็ดคนที่ไปนำเดียวกันนี่มีเผอแด่ ก็ได้เสนอชื่อหื้อผู้ฟังได้ฟังนำ เจ็ดคนน่ะ
ก็จิมีนางสาวสิริยากร วงแสง ซื่อเล่นซื่อบีม เฮียนอยู่ชั้น ม.4 โรงเรียนอุตรดิตถ์ อยู่บ้านหาดสูง หลานแม่ใหญ่ติ๋มค่ะ ต่อไป เด็กหญิงพินทองทา นิ่มบัว น้องข้าวฟ่าง ป.5 โรงเรียนพระหฤทัย ลูกครูทองค่ะ ต่อไปก็เด็กชายปิยภัทร ทองเลี้ยง น้องพีท ป.2 โรงเรียนหาดเสี้ยววิทยา ลูกครูเป็ดค่ะ ต่อไปก็เด็กชายปิยชน ทองเลี้ยง น้องภาพ ป.6 โรงเรียนหาดเสี้ยววิทยา ลูกครูเป็ดค่ะ
ทีนี้ต่อไปก็จะถามครูเป็ดหรือครูฉัตรชัยก็ได้ว่า ที่ไปที่มาของโครงการนี้เนี่ยเนาะ จากตามที่เกริ่นๆ ไปตะกี้เนี่ย ขออธิบายรายละเอียดหน้อยหนึ่งว่า แล้วเฮาตกลงแล้ว แล้วมีการติดต่อประสานงานอย่างใดกัน และเตรียมตัวอย่างใดแด่ครับ
ครับ สำหรับที่มาที่ไปก็ขอชี้แจงอีกรอบหนึ่งก็คือว่า เป็นโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสำหรับนักเรียนในกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าอาเซียนก็ประกอบไปด้วย 10 ประเทศนะครับ ในคราวนี้ก็จัดขึ้นที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ซึ่งปีนี้เขาเพิ่งจัดเป็นปีแรกนะครับ เขาก็เลยเชิญสมาชิกอีก 9 ประเทศเข้าร่วม เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กในกลุ่มอาเซียนได้รู้จักกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ สิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องนำไปแสดงก็คือศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้คัดเลือกนักเรียนไปร่วมการแสดงรำไทยสี่ภาคนะครับ ก็ ตามจำนวนผู้แสดงที่น้องๆได้แนะนำตัวไป คราวนี้การเตรียมตัวก็คือหลังจากคัดตัวนักแสดงแล้วก็ค่อนข้างจะมีปัญหานิดหน่อย มันอยู่ในช่วงปิดภาคเรียน เพราะว่าการจะรวมตัวกันก็เป็นไปค่อนข้างลำบาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครูสุนทรีรัตน์มหาปัญญาวงศ์ คุณครูนิ่มนวลขอบเหลืองนะครับ ซึ่งอยู่โรงเรียนเมืองเชลียง ได้ช่วยอนุเคราะห์ในการฝึกซ้อมการแสดง การซ้อมรำ แล้วก็อุปกรณ์การแต่งกายทั้งหลายที่เราจะต้องเตรียมไปแสดงที่ ประเทศเวียดนามนะครับ กรุงฮานอย การเตรียมตัวก็ ทำตามระบบขั้นตอนของการขออนุญาตไปราชการ แล้วก็การไปศึกษาดูงานต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการขอหนังสืออนุญาตผู้ปกครอง การทำเรื่องขออนุญาตผ่านเขตพื้นที่การศึกษา การขอเวลาเรียนให้นักเรียน เพราะว่าไปในช่วงเปิดภาคเรียน โชคดีอย่างยิ่งครับ ที่ผู้อำนวยการจันทร์เพ็ญทรัพย์ประชาเห็นความสำคัญของการไปแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ แล้วก็อนุมัติให้เราไปโดยที่ท่านไม่รีรอเลยว่า มันจะมีผลอะไรยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คิดว่าประสบการณ์ที่ทุกคนได้รับยิ่งใหญ่มากสำหรับชีวิตนี้ บางคนอาจจะไม่เคยไป หรือบางคนเป็นครั้งแรก หรือบางคนอาจจะไม่มีโอกาสไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะพัฒนาตนเองอีก โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเราคิดว่าของเราก็ยังไม่เต็มที่พอในการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น ก็สามารถสื่อสารได้ในระดับหนึ่ง แต่ ทุกคนบอกว่ากลับมาแล้วอยากพัฒนาภาษาอังกฤษเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อันนี้ถามต่อไปว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ได้รับความอนุเคราะห์จากฝ่ายใดแด่ หรือว่าเป็นเงินงบประมาณหรือเป็นอย่างไร ก็ลองเว้าให้ฟังแด่ เพราะว่ามันเป็นเงินที่ ครับ
สำหรับค่าใช้จ่ายอันนี้คราวนี้มัน จริงๆมันเป็นโครงการที่จรเข้ามา มันยังไม่ได้ผ่านกระทรวง ซึ่งถ้าสมมุติว่าโครงการนี้ผ่านมายังกระทรวงศึกษาธิการ เราคิดว่าโรงเรียนเราไม่มีโอกาสได้รับคัดเลือกไปอย่างแน่นอน มันเป็นโครงการตรงมาที่โรงเรียนดังนั้น ค่าใช้จ่ายต่างๆ เราจำเป็นต้องใช้จ่ายเอง ก็จ่ายเฉพาะค่าเครื่องบิน และค่าของที่ระลึกเบ็ดเสร็จก็ประมาณคนละ 5,000 บาท แต่เมื่อเราไปอยู่ที่ประเทศเวียดนาม กรุงฮานอยเราพักที่โรงแรม ทางรัฐบาลเวียดนาม ทางสำนัก VTV ของเวียดนามดูแลเราทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการเดินทางไปทัศนศึกษา การทำกิจกรรม หรือการไปฝึกซ้อม หรือการรับประทานอาหารเรื่องต่างๆในโรงแรม ทางนู้นดูแลเราหมดเลยครับ
ทีนี้ในฐานะที่นักเรียนซึ่งเป็นผู้น้อยเนาะ การออกค่าใช้จ่าย 4-5,000 บาทเนี่ยก็บ่เป็นเรื่องธรรมดา ทางพ่อแม่หรือทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือทางไอ้ผู้ปกครองต่างๆ เนี่ย เปิ้นมีแนวคิดยังไงหลังจากที่ครูเป็ดได้คัดตัวไว้แล้ว และก็พอฮู้จักว่าจะได้ไปปั๊บเนี่ย ไปลมกับครอบครัวอย่างเหลือแด่ ลองว่าทีละคนดู ว่าพ่อใหญ่ว่าไอ้เกอ พ่อแม่ว่าไอ้เกอ ไม่มีก็เห็นว่าทีละคนไปเลย
เทื่อแรกแม่ใหญ่ก็ แม่ใหญ่พ่อใหญ่ทางบ้านนะคะ เปิ้นก็หนักเจอหน้อยนึง เพราะว่ามันก็ 5,000 เนี่ยมันก็หลายอยู่เนาะ <laughs> อันนี้น้องก็ไห้ ไห้ น้องอยากไป น้องอยากไปเฮือได้ แล้วน้องก็อยากเห็นแท้ว่า อันนี้ก็ขอเปิ้นไปเฮือได้ เฮือครูเป็ดไปซ่อยลม เฮือหมู่ครูซ่อยลม ก็ได้นะคะ เปิ้นก็อนุญาตเฮือไป
เอา
ไปแล้วก็คุ้มค่ะ คือได้เห็นตี้เหลือหลายๆ ตี้เฮาบ่เคยเห็น ตี้เฮาบ่เคยรู้ บ่เสียดายตังค์เลยค่ะ
ไปลมแม่ว่าไอ้เกอ บรรยากาศ
ค่ะ ตอนแรกก็ครูเป็ดมายวงค่ะ แล้วทีนี้ก็โทรหาแม่ว่าแม่จะหื้อไปบ่ แล้วแม่ก็คือรู้ว่าอยากไป แม่ก็หื้อไปค่ะ แล้วกับแม่ใหญ่ครูเป็ดก็ไปลมค่ะ ก็เลยได้ไป
แม่ใหญ่ส่งเสริม
แล้วก็แม่ใหญ่ส่งเสริมหลายค่ะ อยากหื้อขึ้นเฮือบิน
ค่ะ สำหรับหนูก็ตอนแรกก็ครูเป็ดโทรมาบอกค่ะ แล้วทีนี้ก็ไปบอกแม่ว่ามีครูชวนไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ฮานอยนะคะ ตอนแรกแม่ก็ไม่ให้ไปค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่าย 5,000 บาทก็สูงอยู่ค่ะ แต่ว่าทีนี้ก็รู้สึกอยากไปค่ะ ก็ประมาณว่ามีเสียใจนิดนึง มีงอนแม่นิดนึงค่ะ ที่แม่ไม่ให้ไป ทีนี้แม่ก็ใจอ่อนค่ะ เพราะเห็นลูกสาวอยากไป แม่ก็เลยยอมค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ ที่จริงก็ไม่คิดนะคะว่า 5,000 บาทมันจะคุ้มขนาดนี้ค่ะ เสียดายตังค์อยู่นะคะ 5,000 บาท แต่ถ้าแลกกับประสบการณ์ชีวิตครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มมากค่ะ
ทีนี้ถามต่อไปว่าที่ไปที่นี่เนี่ย มีความตั้งใจอย่างไรแด่ว่าที่ไปเผยแพร่วัฒนธรรม เป็นในการที่ว่าเป็นส่วนตัว จะไปลมกับ ได้เซอภาษาอังกฤษ เซอเรื่องต่างๆ นานาเนี่ย มีเป้าหมายบ่ว่าเฮาจะมีพบปะเพื่อนต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้ง 10 ประเทศเนี่ย แต่ละคนเนี่ยลองฟังทัศนะแต่ละคนก่อนว่า คือว่านอกจากไปเป็นกลุ่มแล้วที่มีล่ามมีที่เหลือแล้วเนี่ย ในนามในส่วนตัวเนี่ย เฮาอยากไป ยังได้รู้จักเพื่อนฝูงเป็นส่วนตัวเหลือได้บ่ ที่เป็นคนต่างชาติต่างประเทศ มีที่เหลือแด่ แต่ละคนเล่าให้ฟังเนี่ย
อะไรนะคะ ฟังไม่รู้เรื่อง
เอาฟังนะ
เอาฟังตรงนี้ก่อน
อธิบายอธิบาย
ค่ะ น้องก็ได้แลกเปลี่ยนเฟซบุ๊กลมภาษาอังกฤษกับเพิ่น ก็คือก็ต้องมีความพยายามที่พอเพิ่นส่งเป็นภาษาอังกฤษมา ก็ต้องเอาไปแปลเป็นภาษาไทยใน Google แล้วก็ แปลภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษส่งไปหาเพิ่นอีกค่ะ ก็เฮ็ดให้ฝึกภาษาอังกฤษขึ้นค่ะ
แล้วได้เซียวมาหลายวะ นี่
ก็หลายค่ะ
แล้วก็ถามนิดนึงว่าที่ครูสอนภาษาอังกฤษจากเมืองเชลียงไปเนี่ยสำเนียงต่างๆ หรือว่าไอ้การหลักการพูดต่างๆเนี่ยเอาไปเซอร์ได้เป็นอย่างดีป่ะ หรือว่าเขาฟังรู้จักเรื่องหรือเปล่า
ก็เอาไปซื้อได้ค่ะ แต่ ก็บ่ค่อยเท่าเลยเพราะว่า น้องก็ยังบ่ค่อยแน่นภาษาอังกฤษค่ะ
อารมณ์แต่ละคนเลยไอ้ความรู้สึกที่ได้ไปพบปะเพื่อนฝูงในต่างประเทศ ในนามของในความรู้สึกของนักเรียน
ก็ไปเทื่อนี้เนี่ยเนาะก็ น้องก็อยาก กลับมาหัดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเวียดนามของเพิ่น ที่จะเอาไปสื่อสารกับเพิ่นได้แบบคล่อง เพราะว่าไปเทื่อนี้เนี่ยหมู่น้องปะภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยคล่องกัน แล้วเดือนสิงหาเนี่ยค่ะหมู่ที่ดูแลน้องตลอด7 มื้อที่อยู่ประเทศเวียดนามเนี่ย เพิ่นก็จิมาบ้านเฮา น้องก็จะเฮ็ดหน้าที่มัคคุเทศก์ให้ดีค่ะ
อ๋อที่ว่าเพื่อนเป็นอาสาสมัครทัศนศึกษาเรียนมา
แม่นค่ะ
โทรทัศน์เวียดนามสิมา
อ๋อ
VTV
เอาอีกคนก็แสดง ความรู้สึกว่าได้เพื่อนได้ฝูงมาอย่างเลยแล้วก็เซอร์ภาษาอังกฤษได้ดีบ่พี่แต่บ่สื่อสารได้พอช่วยตัวเองได้บ่
ค่ะหนูก็รู้สึกดีนะคะ ที่ไปครั้งนี้ก็ พอพูดภาษาอังกฤษพอสื่อสารรู้เรื่องได้บ้างค่ะ ก็มีพูดผิดพูดถูกบ้างนะคะ แต่ก็พอเข้าใจกันค่ะ แล้วก็ได้ไปเห็น สิ่งที่ไม่เคยเห็นนะคะ เช่นสตูดิโอของ VTV เนี้ยค่ะ ก็เป็น สถานีโทรทัศน์แห่งชาติของเวียดนามค่ะ ก็ได้ไปเห็นว่า มีขั้นตอนยังไงในการ อัดทำคลิปหรือว่า อัดทำรายการ ถ่ายทอดสดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละอย่างก็รู้สึกดีค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้ไปเห็นค่ะ
เอาครูนำว่าหลังจากสังเกตเบิ่งนักเรียนของเขาที่ไปสื่อสารไปติดต่อกับต่างประเทศ คือการวางตัวก็ดีการเสื้อภาษาอังกฤษก็ดีนะ ผสมกลมกลืนกันได้ดีบ่หรือว่ายังเงอะงะอยู่เลยบ่
ค่ะ ที่สังเกตการณ์มันอยู่หัน7 มื้อ 6 คืนที่อยู่รวมเดียวกัน ผู้น้อยที่ไปเข้าร่วมโครงการนี้ไปทั้งหมด7ประเทศ ที่บ่ตอบรับมา3ประเทศคือมีบรูไนกัมพูชาและพม่าที่บ่ได้ไปเข้าร่วมโครงการค่ะ ผู้น้อยเฮาน่าฮักมากหมู่เอ้ยหมู่อ้ายที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยเพิ่นก็สนิทสนมมาต้อนรับมาประกบเป็นคนต่อคนเลยอะตัวต่อตัวเลยอะค่ะ
โอ้
แล้วปะบ่ค่อยจะเป็นกันก็สื่อสารภาษาใบ้ภาษากายไปเลยกันไปว่ากันไป
เวียดนามก็เขาก็บ่คล่องคือกัน
เมื่อเวียดนามคล่องแต่ว่าหมู่อาสาสมัครมาปะกับหมู่เฮาเนี่ยหมู่เฮาบ่ค่อยจะคล่องภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ค่ะบ่ค่อยได้ต้องขอ ออกตัวอย่างหนึ่งว่าที่เพิ่นไปกันเนี่ยเป็นตัวแทนระดับประเทศกันทั้งนั้นเลยค่ะ ประเทศอื่นๆได้ แต่ว่าของไทยเฮาเนี่ยมันบ่ได้ผ่านกระทรวง บ่ได้ผ่านบางกอก
แต่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนโดย
เป็นตัวแทนประเทศค่ะ เจาะจงมาที่เมืองเชลียง แล้วเฮาเป็นผู้น้อยต่างจังหวัด
ครับ
แล้วเฮาบ่แน่นเรื่องภาษาอังกฤษเท่าเลย แต่ไปนี่มันก็สามารถปรับตัวเข้ากับหมู่เพิ่นได้ค่ะ ก็ถือว่าได้พาผู้น้อยไปเปิดหูเปิดตา และได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเองค่ะ ก็ต้องกลับมาพัฒนาตัวเองกันต่อไป ถ้าต้อนรับเพิ่นเดือนสิงหาค่ะ
อยากฟังทัศนะของครูฉัตรชัยในฐานะที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ว่าที่สอนไปแล้วเนี่ย มีความพอใจระดับเลยที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ควบคุมไปเนี่ย ได้ไปแสดงออก เป็นของแท้ๆ ประสบการณ์ตรงจากต่างประเทศเลยเนี่ย
ครับ ในส่วนของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เคยได้สอนไปแล้วก็ให้นำไปใช้เนี่ย หนึ่ง ที่เจอปัญหาก็คือเด็กไทยไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับ อันนี้เป็นประเด็นหลักเลย รุ่นพี่สตาฟจะมากระตุ้นตลอดเลยว่าขอให้น้องกล้าแสดงออก ขอให้น้องกล้า แต่ก็หลังๆ ช่วงวัน 2-3 วันให้หลังก็เห็นความกล้า พูดผิดพูดถูกบ้างไม่เป็นไร ขอให้เรากล้าไว้ก่อน เพราะความกล้ามันจะทำให้เราทำในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ไปนะครับ และที่สำคัญก็คือการเรียนการสอนควรจะเน้นไปทางการสื่อสารให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามปรับวิธีการสอนในโรงเรียนของเราอยู่แล้ว เพื่อให้เด็กสามารถสื่อสารได้ และที่สำคัญก็คือ แค่ภาษาอังกฤษภาษาเดียวไม่เพียงพอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไปเวียดนามคราวนี้รู้สึกเลยว่า อยากเรียนภาษาเวียดนาม อยากเรียนภาษาฟิลิปปินส์ เห็นเพื่อนบ้านเขาพูดคุยกัน โอ้โห ยิ่งเราไปซื้อของไปต่อรองราคาไม่เป็นเนี่ย เรารู้สึกอึดอัดมาก เพราะฉะนั้นมีแนวคิดว่าทั้งเด็กและครูควรจะฝึกภาษาเพื่อนบ้านอย่างน้อยก็สักสามสี่ภาษา ถึงจะใช้การไม่ได้อย่างเจ้าของภาษา แต่ขอให้ต่อรองราคาเป็น ถามทางเป็น บอกที่ที่จะไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ
ก็แสดงว่าไอ้การที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยได้ผลพอสมควร แต่ยังมีจุดอ่อนนิดนึงว่าเพื่อกล้าแสดงออกหลายกว่านี้ แม่นบ่ ตอนนี้ขอคั่นรายการฟังเพลงฮักสาวไทยพวนจากพักหนึ่งก็ได้ อ้าว